ตาเขามีความแบบเป็น foxy eye เป็นแบบอย่างเงี้ย ก็คือคนต่างชาติเนี่ยเขานิยมทำกันมากๆเลยเพื่อนๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราในช่อง Primulass กันอีกแล้ว ว่าด้วยเรื่องของจมูก ปากตาเอยมีเพื่อนๆ DM มาถามใน IG แล้วก็เม้นมาถามกันเยอะมากๆว่าเราทำอะไรมาทำไมแต่ก่อนกับตอนนี้เราถึงดูไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ คือจริงๆมันก็คือหน้าเดิมนั่นแหละ แต่ดูแบบเอ้ยความว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น และทีนี้มันก็มีขึ้นมาเยอะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยตัดสินใจที่จะเอามาทำเป็นคลิปนี้เลยว่าเราไปทำอะไรมาบ้างที่สวยขึ้นแบบไม่ต้องศัลยกรรม เราก็ได้รวบรวมนะหัตถการต่างๆ ที่เราเคยทำมาแล้วก็มีคนรอบตัวเราเคยทำมาด้วยว่าอันไหน work ไม่ work อันไหนเราทำอันไหนเราไม่ได้ทำเอามารวมในคลิปนี้ว่าเราทำแล้วแบบที่ได้เปลี่ยนแปลงออกมาเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยไปทำอะไรมาบ้างอะเริ่มอย่างแรกเริ่มเลยที่เราได้ไปเริ่มทำมาก็คือ ตอนนั้นเราอยู่ประมาณช่วงแบบปี 1 ปี 2 มั้งแล้วหน้าเราเนี่ยตั้งแต่เกิดเลยนะจะเป็นหน้ารูปหัวใจเพื่อนๆลงมาอย่างนี้เลย ตอนนั้นหน้าผากเราแคบแค่นี้เองแล้วก็มันจะเป็นแบบ ผมนะไม่ใช่ลายผมนะผมรูปหัวใจลงมาอย่างนี้เลย ซึ่งเราเนี่ยปกติแล้วเป็นคนที่หน้าสั้นอยู่แล้วเนาะยิ่งมีลายผมแบบนั้นลงมาจะทำให้หน้าเราอะดูแคบลงมากๆ แล้วก็มันจะดูไม่สมส่วนกับจมูกแล้วก็กับคางของเรา เพราะฉะนั้นเราเลยแบบค้นหาไปทำอะไรดีวะแล้วทีนี้เราก็ได้ไปลองแว็กซ์ดูก่อนที่เราอะที่ได้ลองแว็กดูก่อนเพราะเราอะจะดูว่าเราชอบจริงๆไหมเพราะว่าถ้าเราไปเลเซอร์ผมตรงนั้นออกเลยอะมันเอากลับมาไม่ได้ไงเพื่อนๆทีนี้เราก็เลยต้องไปลองแว็กดูก่อน ซึ่งที่เราแว็กมาก็จะเป็นที่บารมีบิวตี้คือขับรถไกลมากเพื่อที่จะไปแว็กตรงนี้ ปรากฏว่าเขาจะดูgolden ratio ของเราว่าเราเนี่ยควรที่จะเอาผมของเราเนี่ยออกไปเยอะมากหรือน้อยแค่ไหน ที่นั่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมเปิดหน้าผากราคา 999 บาท ไปทำมาแล้วปรากฏว่าชอบมากมากก็คือเนี่ยรูปหน้าเป็นอย่างนี้เลย ด้วยความที่แบบเฮ้ยทำแล้วมัน work ทีนี้เราก็ได้ไปเลเซอร์เนาะไปทำการเลเซอร์ต่อพอแบบมันมีผมขึ้นมาแล้วก็ไปเลเซอร์ต่อ แล้วเลเซอร์ที่เราไปทำเนี่ยเราจะใช้เป็น Gentle YAG ก็คือเป็นเลเซอร์ที่กำจัดไม่ใช่แค่ไรผมหรือว่าแบบไรขนนะ อันนี้เป็นเลเซอร์ที่จะกำจัดแบบได้มากกว่า IPL จะแบบเขาเรียกอะไรไปเอฟเฟกกับรากของขนรากของผมได้จริงๆ ซึ่งเราก็ได้ทำที่ A+ Clinic อยู่ที่ตรงใต้ยูเนียนมอลล์ตรงนี้ก็รู้สึกว่าคอร์สเราซื้อเป็นคอร์สก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท แล้วตอนหลังเนี่ยเราได้มาค้นพบว่าจริงๆแล้วพี่หญิงแย้เขาก็ทำวิธีเดียวกับเราเหมือนกันนะ แต่ว่าพี่หญิงแย้เขาทำที่ยันฮี ก็สรุปแล้วว่าพอทำออกมาหน้าเราดูเป๊ะมากยิ่งขึ้น แล้วก็จมูกของเราเนี่ยดูรับกับ หน้าผากคางต่างๆ มันก็เลยทำให้แบบ ดูสวยมากยิ่งขึ้น ต่อมานะเพื่อนๆปริมก็ได้ไปทำการโบท็อกซึ่งโบท็อกเนี่ยก็คือสารที่ฉีดไปแล้วช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณที่ฉีดเนี่ยอ่อนแรงลงโบท็อกสามารถทำอะไรได้บ้างหนึ่งเลยก็คือลดเลือนริ้วรอย เหมือนหน้าเราแบบย่นๆตรงไหนใช่ไหมเราก็สามารถฉีดลงไปให้ผิวหน้าเราเต่งตึงได้มากขึ้น อย่างเช่นปริมเนี่ยก็เคยฉีดตรงหน้าผากมาก่อน หน้าผากของปริมมันจะมีแบบรอยย่นๆนิดนึงพอไปฉีดมาแล้วก็คือเต่งตึงมากแล้วก็ตรงเนี้ยมันเล่นแสงมากๆ เวลาเราถ่ายรูปอะมันค่อนข้าง glow โบท็อกเนี่ยสามารถช่วยลดกราม ช่วยทำให้หน้าเรียวได้มากขึ้น ให้เพื่อนๆสังเกตตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่าเรากัดฟันกรามนะกัดฟันกรามแล้วมีเนื้อเด้งๆออกมา มีกล้ามเนื้อเด้งๆออกมาตรงช่วงตรงนี้เนี่ยแสดงว่าถ้าเราไปฉีดโบท็อกอ่ะจะทำให้เราหน้าเรียวได้มากยิ่งขึ้น และถ้าใครที่แบบเด้งออกมาเยอะมากก็คือจะลดไปได้มากยิ่งขึ้น อย่างต่อไปก็คือโบท็อกสามารถลิฟต์กรอบหน้าได้ลิฟต์กรอบหน้าก็คือแบบดึงให้กรอบเราเนี่ยมีกรอบหน้ามากยิ่งขึ้นเหมือนกับเรา contour หน้าตลอดเวลาโบท็อกสามารถยกหางตาสามารถยกคิ้วได้ บางคนที่แบบคิ้วตกอะไรเงี้ยก็สามารถฉีดโบท็อกให้คิ้วของเราเนี่ยยกขึ้นได้ แล้วก็มีฉีดพวกแบบโบปีกจมูก อันนี้คือโอ๊ตไปฉีดมาแล้วนางบอกว่าเจ็บมากมากเพื่อนๆตั้งแต่แบบฉีดยาหรือตั้งแต่อะไรมาคืออันนี้เป็นสิ่งที่นางบอกว่าเจ็บมากที่สุด โบรัดแกนเนี่ยก็คือเราใช้โบท็อกในการแบบฉีดไล่กล้ามเนื้อตรงนี้ออกไป จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณเนี่ยรัดกับสันจมูกเราได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ทำให้จมูกโด่งขึ้นนะเพื่อนๆ แต่เมื่อกล้ามเนื้อเนี่ยมันรัดกับตัวกระดูกของเรามากยิ่งขึ้นเนี่ยมันจะทำให้แบบเรามีทรงของจมูกมากขึ้น จมูกดูแบบเป็นทรงมากขึ้น มีสันมากขึ้น ซึ่งราคาของโบท็อกเนี่ยมีหลายระดับมีหลายราคามากๆเลย มันก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อแล้วก็สถานที่ผลิตของโบท็อกหลักๆเลยโบท็อกเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเหมือน3ที่ที่เขาเอามาผลิตขายด้วยกันเนาะก็จะมีโบท็อกของเกาหลี อันนี้ก็คือจะราคาย่อมเยาที่สุด แล้วก็จะมีโบท็อกของอเมริกา อันนี้ก็ราคาประมาณขวดละร้อยอยู่ประมาณ 10,000 บาทหมื่นกว่าบาทอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีโบเยอรมันโบเยอรมันอันนี้ราคาจะแบบค่อนข้างสูงมากเลยก็คือ 2-3 หมื่นขึ้นไปเลย ซึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆตรงนี้ว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะไปฉีดโบท็อกอะไรเงี้ยควรดูที่ที่เราจะไปฉีดให้ดีนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่าเอาจริงๆแล้วโบท็อกปลอมเนี่ยก็ค่อนข้างมีเยอะมากๆนะถ้าถามว่าการที่เราฉีดโบท็อกปลอมไปเนี่ยหน้าเราเรียวไหมหน้าเราเรียวเพื่อนๆแล้วก็ได้ราคาที่ถูกด้วย แต่ถ้าเราฉีดไปเรื่อยๆกรามเราจะไม่ลดแล้วก็คือมันดื้อยานั่นเองแล้วเมื่อพอแบบเราฉีดไปแล้วกรามเราไม่ลดเราก็จะต้องแบบเพิ่มระดับราคาขึ้นเรื่อยๆไงพอไปต้องไปฉีดโบเยอรมันเลยถึงจะเห็นผลเนาะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูสถานที่ฉีดกันนิดนึงนั่นแหละเลือกดีๆส่วนถามว่าปริมเนี่ยทำที่ไหนปริมทำที่แพรคลินิกเดี๋ยวก็จะทิ้งไว้ให้นะอยู่แถวแถวทางไปทองหล่อแล้วก็ราคาที่นี่เนี่ยหมอเขาค่อนข้างโอเคมากๆก็คือแบบเขาดูรูปหน้าเราไม่ให้แบบเรียวมากเกินไปเขาแนะนำดีมากๆแล้วก็เป็นแพทย์โดยตรงเหมือนเปิดคลินิกของตัวเองอารมณ์ประมาณนี้ซึ่งโบท็อกเนี่ยใครอยากจะไปฉีดอ่ะให้เผื่อเวลาทิ้งไว้เลยนะเพื่อนๆเพราะว่าโบท็อกอ่ะมันจะเห็นผลได้มากที่สุด1เดือนหลังการฉีด อย่างต่อไปขอออกตัวก่อนเลยว่าอันนี้ปริมไม่เคยทำนะเพื่อนๆก็จะเป็นการร้อยไหมแต่ที่จะเอามาพูดเนี่ยเพราะว่าที่เคยไปทำมาแล้วก็อยากจะมาแบบบอกว่ามันเป็นยังไงร้อยไหมก็คือการเอาเข็มเนี่ยนำไหมละลายเข้าไปยังใต้ชั้นผิวการร้อยไหมเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างมากๆเลยเพื่อนไม่ว่าจะเป็นแบบยกกรอบหน้าไม่ใช่ยกหน้าตรงนี้ขึ้นเลยเนี่ยเขาก็จะเอาเข็มเนี่ยเข้าไปตรงนี้ใช่ปะแล้วก็ออกมาอีกทีนึงตรงนี้แล้วก็ข้างในมันจะเป็นไหมใช่ไหมแล้วไหมเนี่ยก็จะดึงแบบปึ๊บหน้าเราขึ้นได้อย่างนี้เลยไหมในท้องตลาดตอนนี้มีแบบหลายชนิดมากๆเอาจริงๆมันก็แล้วแต่แต่ละคลินิกจะเรียกซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยไหมอ่ะมันน่าจะมีอยู่3มันมีอยู่3ประเภทด้วยกันเพื่อนๆก็คือไหม PDO ไหมก้างปลาแล้วก็ไหมก้างปลาพิเศษ3อย่างนี้เนี่ยมันก็จะเรียงลำดับจากราคาต่ำไปราคาสูงก็คือ PDO ราคาต่ำสุดก้างปลาพิเศษจะราคาแพงที่สุดตามนั้นเลยเพื่อนๆก็คือว่าของแพงก็จะต้องแบบมีแรงยกมากกว่าถูกปะแล้วมันก็จะอยู่ได้นานกว่าไหม PDO เนี่ยอยู่ได้ประมาณ 4-6 เดือนแต่ว่าไหมก้างปลาพิเศษอ่ะอาจจะอยู่ได้ 2-5 ปีเลยทีเดียวซึ่งก็ต้องยอมรับว่าไหมก้างปลาพิเศษเนี่ยราคาค่อนข้างแพงการร้อยไหมเนี่ยนอกจากที่เราจะสามารถมาร้อยยกตรงแก้มช่วงแบบbaby fat อะไรพวกเนี้ยให้ยกขึ้นได้แล้วเนี่ยมันทำได้หลายอย่างมากเพื่อนๆนอกจากนั้นเนี่ยมันสามารถใช้ไหมเนี่ยในการร้อยจมูกให้ดูแบบจมูกโด่งมากขึ้นอันนี้คือโด่งมากขึ้นเลยนะจากที่เห็นมาที่คลินิกที่เห็นมาที่เขาทำสวยๆก็คือจะเป็น NYC อันนี้ไม่ได้โฆษณาหรืออะไรเลยนะแค่ไปเห็นมาว่าสวยน่าทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้ไหมในการร้อยขึ้นอย่างนี้แล้วก็มาอยู่ตรงนี้อันนี้พี่สาวไปร้อยมาเหมือนกันก็ค่อนข้างเขียวมากๆน่าจะแล้วแต่คนด้วยแหละว่าช้ำง่ายหรือว่าไม่ค่อยช้ำอะไรอย่างนี้พี่ก็ไปร้อยมาปรากฏว่ามีความธรรมชาติมากเพื่อนๆมันเหมือนแบบได้เสริมจมูกแต่ไม่จำเป็นต้องพักฟื้นนานนึกออกปะแล้วก็ราคาก็คือย่อมเยาวกว่านอกจากนั้นเพื่อนๆเทรนด์ที่มาแรงมากๆเราปิมก็กำลังคิดว่าปิมจะไปทำเช่นกันก็คือการร้อยไหมหางตาเพื่อนๆเห็นตาของเคนดัลหรือว่าตาของ เบลล่าฮาดีดไหมตาเขามีความแบบเป็น foxy eye เป็นแบบอย่างเงี้ย ก็คือคนต่างชาติเนี่ยเขานิยมทำกันมากๆเลยเพื่อนๆนั่นก็คือการใช้ไหมเนี่ยในการร้อยยกหางตาแล้วก็ยกคิ้วขึ้นเนี่ยประมาณนี้ ที่ไทยก็เห็นแล้วแหละพอมีแบบ 2-3 ที่ที่เขาทำอยู่แต่ก็กำลังศึกษาอยู่ว่าเฮ้ยตรงไหนดีอะไรประมาณนี้เดี๋ยวถ้าทำแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวโอเคนะลืมบอกไปเลยเพื่อนๆว่าข้อดีของการร้อยไหมก็คือว่าจะเห็นผลชัดเจนเพราะว่าเราใช้แบบไหมเนาะในการดึงความดึงความแรงดึงมันก็จะเยอะกว่าการฉีดโบท็อกหรือว่าอื่นๆหรือว่าการเลเซอร์ก็คือข้อดีเลยเห็นผลชัดแต่ข้อเสียก็คือว่าเราต้องพักฟื้นแต่อาจจะไม่ได้นานเท่าศัลยกรรมนะมันน่าจะมีความแบบเขียวอะไรอย่างเงี้ย มาต่อกันในหมวดของเลเซอร์หน้าเรียวอันนี้ปิมเคยทำทั้ง2อย่างแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าแล้วแต่คลินิกเขาจะเอามาตั้งชื่อหรือจะเอามาเรียกแต่หลักๆแล้วก็คือมี2อย่างด้วยกันก็คือ Ulthera กับ HIFU Ulthera เนี่ยก็คือจะใช้คลื่นเสียงในการยิงเข้าไปแล้วก็ให้ช่วยยกกระชับมากขึ้นแล้วก็ Ulthera เนี่ยยังสามารถสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวได้อีกด้วยนะเพื่อนๆผลก็คือยกผิวหน้าเราได้มากกว่าตัว HIFU แล้วก็มันอยู่ได้นานกว่าปีนึงอ่ะก็คือทำครั้งเดียวส่วน HIFU เนี่ยก็จะเป็นน้องๆของ Ulthera ก็คือราคาถูกกว่านั่นเองเขาเนี่ยจะช่วยยกกระชับอย่างเดียวนะไม่ได้ช่วยสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวตอนทำเนี่ยก็จะรู้สึกแบบจี๊ดๆแต่จะน้อยกว่าตัว Ulthera ทำปีนึงก็ประมาณ 2-3 ครั้งแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยปริมอะทำ Ulthera เห็นผลนะแต่ทำ HIFU อะปริมรู้สึกว่าเห็นผลได้แป๊บเดียวเพื่อนๆแบบพอไปทำมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ไปสักพักนึงแล้วก็หน้าก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งอาจจะ ไม่รู้ดิก็ทำมาหลายที่นะแต่ว่าก็รู้สึกเหมือนเดิมแต่ก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะเพื่อนๆทำอาจจะดีก็ได้ราคาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคลินิกเลยเพื่อนๆราคาทั้ง Ulthera แล้วก็ HIFU สูงต่ำไม่เหมือนกันแล้วแต่คลินิก ต่อไปเลยเพื่อนๆก็จะเป็นฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ก็คือสารเติมเต็มประเภทไฮยาที่สามารถสลายได้เองที่จะช่วยให้เราฉีดเข้าไปตรงไหนเนี่ยมันก็จะเติมเต็มตรงจุดนั้นได้ปริมเคยทำนะเพื่อนๆอันนี้ปริมเคยฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มมาก่อนแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ปากไปทำมาล่าสุดเลยเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าเอ้ยฉีดฟิลเลอร์ปากเจ็บมากอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือตอนแรกเราก็ค่อนข้างเชื่อว่าเฮ้ยมันต้องเจ็บแน่เลยว่ะแต่ว่าปริมเนี่ยได้ไปทำที่เมกะคลินิกแล้วรู้สึกว่าไม่ทันเจ็บเลยอะเพื่อนๆแล้วแบบมันก็เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งเราจะขึ้น before กับ after ให้เพื่อนๆดูนะว่ามันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะเนี่ยปากเราดูมีความเท่ากันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปากไม่ได้ดูคว่ำและอย่างก็คือรู้สึกว่าทาลิปสวยขึ้นปากเต็มขึ้นหน้าดูเด็กขึ้นอันนี้คือเห็นผลชัดมากเลยว่าหน้าดูเด็กขึ้นจริงๆเพื่อนๆการฉีดฟิลเลอร์ปากแล้วก็หน้าดูแบบมีความแบบลูกคุณหนูมากยิ่งขึ้นอ่ะเข้าเรื่องฟิลเลอร์เนี่ยนอกจากการฉีดฟิลเลอร์ปากฟิลเลอร์ร่องแก้มฟิลเลอร์ยังสามารถทำอะไรได้บ้างฟิลเลอร์ก็คือเติมเต็มได้ทุกอย่างเลยเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นหน้าผากให้แบบมีความโหนกนูนมากยิ่งขึ้นปลาหมออะไรประมาณนี้แล้วถ้าใครเนี่ยมีขมับที่แบบเว้าเข้าไปขมับดูแบบตอบๆอะไรเงี้ยก็สามารถเติมเต็มตรงขมับได้โหนกแก้มช่วงแบบแก้มลูกส้มอะไรแบบนี้ก็สามารถเติมได้หรือว่าใครที่มีคางตัดก็สามารถฉีดฟิลเลอร์ในการทำให้แบบคางเราดูยาวขึ้นได้แม้กระทั่งจมูกเพื่อนๆก็ยังสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้ด้วยนะฉีดแล้วก็แบบปั้นๆอะไรเงี้ยให้คุณหมอปั้นๆมันก็จะดูเป็นแบบจมูกที่โด่งมากยิ่งขึ้นมาเรามาดูข้อเสียของฟิลเลอร์กันบ้างเพื่อนๆการฉีดฟิลเลอร์นะถ้าเราไปโดนฟิลเลอร์ปลอมก็คือถูกต้องอยู่แล้วว่ามันจะไม่สลาย เพราะฉะนั้นก็คือเลือกให้ดีๆแต่การฉีดฟิลเลอร์จมูกกับฟิลเลอร์คางถ้าเราต้องการที่แบบเหมือนตอนฉีดเรารู้สึกโอเคใช่ไหมแล้วต่อไปเราไม่ได้อยากจะไปเติมฟิลเลอร์แล้วแล้วต่อไปอ่ะเราจะไปทำศัลยกรรมอันนี้มันจะเป็นเคสแก้ในทันทีเลยเพื่อนๆเพราะว่าคุณหมอจะต้องมีการแบบขูดฟิลเลอร์ที่เหลือๆออกทั้งที่คางแล้วก็ทั้งที่จมูกก็คือจะเป็นเคสแก้เคสแก้ก็คือราคาแพงขึ้นนั่นเองส่วนราคาของฟิลเลอร์เนี่ยก็จะมีหลักๆ2แบบด้วยกันก็คือฟิลเลอร์เกาหลีอันนี้ก็คือราคาถูกหน่อยประมาณ 6-7 พันซีซีละ 6-7 พันนะแล้วก็ฟิลเลอร์เมกาฟิลเลอร์เมกานี่ก็จะอยู่ประมาณ 14,000 12,000 อะไรประมาณนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคลินิกแต่ของปิมเนี่ยไปทำมา10,000 กว่าบาทเหมือนกันรู้สึกว่า 14,000 มั้งไปทำที่เมกาคลินิก I love มาก ลืมบอกไปว่าฟิลเลอร์เมกาดีกว่าฟิลเลอร์เกาหลียังไงก็คือว่ามันอะอยู่ได้นานกว่าฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเอฟเฟกต์ผลไปเลย1 ถึง 1 ปีครึ่งแต่ถ้าของเกาหลีก็คือจะอยู่ได้แค่6 เดือนเราก็ต้องไปเติมใหม่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้อยากเจ็บมากไงเพื่อนๆเราก็ฉีดเป็นของเมกาไป ต่อไปก็คือการฉีดไขมันเติมเต็มใบหน้าของเรานะเพื่อนๆอันนี้ปิมก็ไม่เคยทำเหมือนกันจะเป็นรุ่นพี่ที่เคยไปทำมาแล้วก็พบว่าเฮ้ยหน้าเด็กขึ้นจริงๆก็เลยจะเอามาพูดในคลิปนี้ด้วยการฉีดไขมันของตัวเองเนี่ยก็คือการที่หมอเนี่ยประเมินจุดต่างๆของเราว่าไขมันตรงไหนของเราเนี่ยสามารถเอาออกมาได้บ้างแล้วก็เอาไปฉีดที่หน้าของเราข้อดีของมันเลยก็คือว่าเราอะไม่จำเป็นที่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์หรือไม่พูดง่ายๆก็คือไม่จำเป็นที่ต้องไปเอาสารอื่นๆหรือสารแปลกปลอมเข้าหน้าของเรานะเพื่อนๆเงินก็จะเป็นสารหรือเป็น fluid ที่อยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือปลอดภัยแน่นอนข้อดีข้อต่อไปก็คือว่าค่อนข้างธรรมชาติเพื่อนๆรู้สึกว่ามันจะธรรมชาติกว่าการฉีดฟิลเลอร์เนาะเหมือนพี่ปิมก็ไปฉีดมาทั่วหน้าเนียนมากๆหน้าดูเด็กขึ้นมากๆข้อเสียของเขาเลยก็คือว่าหนึ่งเลยก็คือราคาแพงการทำทั่วหน้าจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 40,000 บาทซึ่งก็แล้วแต่คลินิกแล้วแต่ราคาแต่ละคลินิกอะเนาะแล้วก็ข้อเสียข้อถัดไปก็คือว่าเราจะมีแผลด้วยกัน2จุดก็คือจุดที่เราดูดไขมันออกมาแล้วก็จุดที่เราเอาไปเติมเต็มหน้าของเราและข้อเสียข้อถัดไปก็คือว่าการดูแลรักษาไขมันเนี่ยให้ติดกับหน้าเราเนี่ยค่อนข้างยากช่วงที่เราทำช่วงทั้งก่อนทำแล้วก็หลังทำเลยเพื่อนๆเราต้องแบบงดทั้งแอลกอฮอล์งดสูบบุหรี่แล้วก็การดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอเพราะไม่ฉะนั้นไขมันเนี่ยพอเราเอาเหมือนเอาจากต้นขาใช่ไหมเราเอามาเติมที่หน้าไขมันจะไม่อยู่นะเพื่อนๆแล้วมันก็จะหายไปเงินของเราก็จะหายไปเช่นกันซึ่งใครที่จะไปทำอันนี้แนะนำให้ดูแลตัวเองก่อนแล้วก็หลังที่จะไปทำดีนิดนึงนะ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นสิ่งที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเรียนมาถามปิมค่อนข้างเยอะมากๆเลยไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยบางคนอาจจะเรียนดึกแต่บางคนอาจจะเหมือนเราไงดูซีรีส์ดึกตอนเรียนปิมก็จะมาตอบให้ฟังเลยว่าปิมอะเคยทำด้วยกัน2อย่างก็คือจะมีฉีดไซโตแคร์กับฉีดฟิลอกาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีการฉีดลดใต้ตาคล้ำด้วยกัน3อย่างด้วยกันนะเพื่อนๆก็จะมีไซโตแคร์ฟิลอกาแล้วก็การฉีดฟิลเลอร์เพื่อลดใต้ตาดำมาเริ่มกันด้วยไซโตแคร์ก่อนอันนี้จะเป็นอย่างที่ราคาถูกที่สุดและมันก็อยู่ได้ นานน้อยที่สุดก็คืออยู่ได้แป๊บเดียวนั่นเอง จะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือน ซึ่งราคาการฉีดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 กว่าบาท ซึ่งอันนี้ปิมก็เคยไปทำมาไปฉีดมาแล้วก็คุณหมอจิ้มเข้าโดนเส้นเลือดทำให้มีแบบจุดๆเป็นวงๆสีเขียวๆขึ้น อันนี้เราจำเป็นที่จะต้องฉีดเติมทุกๆเดือนเนาะเพื่อให้ใต้ตาเราเนี่ยฟูขึ้นแล้วก็หายคล้ำ ต่อไปก็จะเป็นฟิลอก้า ฟิลอก้าเนี่ยจะราคาสูงขึ้นกว่าตัวไซโตแคร์ขึ้นมาหน่อยก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 ปลายๆถึง 4,000 บาท ฟิลอก้าดีกว่าไซโตแคร์ตรงที่อยู่ได้นานกว่า คืออยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือน อันนี้ก็เคยฉีดมาเหมือนกัน ก็นานขึ้นก็ดี ไม่ต้องแบบไปเติมบ่อยๆเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการฉีดฟิลเลอร์ ซึ่งอันนี้ปิมไม่เคยทำนะเพื่อนๆ ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา ก็คือราคาก็จะขึ้นอยู่กับยี่ห้อฟิลเลอร์ที่เราใช้ ก็ของเกาหลีก็ประมาณ 6,000 7,000 แต่ว่าถ้าเป็นของอเมริกาก็หมื่นกว่าบาท ซึ่งปิมอยากจะบอกน้องๆตรงนี้ว่าการฉีดอะมันดีนะ คือมันแบบไม่จำเป็นต้องไปทาครีมมากมายอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันตื้นขึ้นเลย แล้วก็มันหายคล้ำขึ้นได้ทันทีเลย แต่คือถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนของเราเนี่ย มันจะทำให้เราแบบต้องฉีดไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนึกออกปะถามว่ามันช่วยไหมช่วยนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มันก็กลับมาคล้ำเหมือนเดิมทำให้เราต้องฉีดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปิมคิดว่าสำคัญมากๆ นั่นก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง อันนี้จะเห็นผลที่ยั่งยืนมากที่สุด แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินค่าฉีดด้วย แต่ถ้าใครเนี่ยสะดวกที่ไปฉีด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้องๆเลย เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างจบไปแล้วสำหรับคลิป How to สวยขึ้นแบบไม่ต้องทำศัลยกรรมนะ จริงๆแล้วเนี่ยปิมไม่ได้แอนตี้การทำศัลยกรรมใดๆเลย แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่อยากไปเสี่ยงทำศัลยกรรม หรือว่าอาจจะยังไม่พร้อมนู่นนี่นั่นเลยทำให้ไม่ได้ไปทำศัลยกรรมนะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็สามารถสวยขึ้นได้ โดยที่เราไม่ต้องทำศัลยกรรมก็ทำต่างๆนานาที่กล่าวไปทั้งหมดทั้งมวลที่อธิบายไปสามารถสวยขึ้นได้ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆชอบไหมถ้าชอบเนี่ยรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อยากให้ปิมมาทำอะไรแบบนี้อีกก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปิมด้วยนะ อย่าลืมนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ปิมไปก่อนนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย